สงกรานต์พระประแดง น้ำโคตรเค็มมาก โอ้ ช่ำๆสองถังไปเลย น้ำอุ่น
น้ำอุ่นน้ำอุ่น อองลีข้างหลัง
โอ้โห โอ้ยเกิดไป น้ำอุ่น
ไม่อุ่นอะไรเลย
เย็นๆอากาศเย็นๆนะครับพี่ตำรวจเอาไปแป้พี่ตำรวจนะครับ ครับ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Ong-ree และตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในคลิปของสงกรานต์พระประแดงปี 2567 ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าจะสนุกกันไหน ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปกันเลย ไปด้วยกันมาไปด้วยกันมา
ไม่มีสังกัด ไม่ลงเลยวะชิบหายแล้วที่ลงไม่ได้
โอ้
นี่ครับทุกคน
นี่ครับ ขอแป้งกันครับครับ นี่นะครับทุกคนเราเติมน้ ไม่ได้มุสาวาปึ้ง คำสั่นปึ้งเพียงวิปปึ้ง ถูกต้องที่สุดต้องแบบนี้ จะแปะแป้งหรอ
ไม่ไงจะให้ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรได้ล่ะโอ้ ไม่โดนเลยอ่ะคือกู ทำมือเดียวแล้วกูไม่ถนัดอ่ะนึกออกปะ เอาใหม่นะนึงไม่ได้มุสาวาปึ้ง คำสั่นปึ้งแค่นั้นนะเพียงวิบปึ้ง นี่แหละถูกต้อง มาครับทุกคนตอนนี้อยู่ในพระประแดงแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยคือตอนนี้ร้อนฉ่ำมาก โอ้โหเย็นโอ้โหหนาว โอ้โหหนาว อันนี้ทำอะไรกันอยู่หลบอะไรกันอ่ะ อันนี้หลบอะไรกัน
เปล่ามันแดดลมแดด
อ๋อหลบแดดหลบแดด น้ำโคตรเข็มมากโอ้ น้ำคลอง โอ้หนาว ผู้บ่าว เอ้ย ขอบ
โอ้ยน้อง
โอ้โห ไอ้ก็นั่งฟิวเกินอ่ะ เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ เย็นเจี๊ยบ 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 โอ้ โอ้โอ้โหโอ้โห เบา มา มา โอ้ โอ้ มาสิ มา ไอ้ต้าปะแป้งหน่อยปะแป้งหน่อยปะแป้ง
ไหนแป้งคะ
แป้งอยู่ไหนข้างหลัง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  ไม่เย็นมากไม่เย็นไม่เย็นไม่เย็น ขอบคุณครับอ่ะปะคืนปะคืน
แป้ง
เอาไม่มีแป้งเหรออุ้ย เอามามีแป้งละ อาปะอา เออ
เย็น
สะดุ้ง เย็นไหม แข่ง ปืนเท่านี้นะคะแต่สู้เขาชิบหายเลยเรา
คือใจมันสู้อ่ะ
เอาสิโอ้คือน้ำหมดไม่มีน้ำเล่นแล้วอ่ะคุณน้าแกล้งอ่ะ คุณน้า โอ้ยเย็นไหมคะเย็นเนาะชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว อุ้ยปืนน่ารักมาก ปืนถูกต้องที่สุดอ่ะ อุ้ยหึงเหรอตัวเอง โอ้ย โอ้โห
หึงโหดเกิน
หึงโหดมาก
โหดเกิน
ตาขนาดนี้หึงโหดเกิน โอ้โห โอ้โห ถือว่าเป็นบุญนะได้เล่นขัดได้โดนขัดทองสาดใส่นี่ โอ้โห เราก็ได้หรอ
ลงไปเต้น
น้ำคลองฉ่ำมาก หลบอะไรเอ่ยหลบอะไร อ๋อน้ำเข้าหู ไม่มีใครกลัวน้ำคลองเลยไม่กลัว รสชาติเค็มเค็ม คือ แม่เห็นน้ำแล้วหมดแม่เลยเติมน้ำให้แต่ว่า มันเป็นน้ำคลอง โอ้ดูสิน้ำ ถูกต้องถูกต้องนี่แหละนี่แหละ
ทำถึงมาก
อันนี้ยังเด็กนะนี่ โตขึ้นจะขนาดไหน โอ้โห
พี่น้ำคลองไม่กล้าเล่นเลย ทุกคนตรงนี้เราได้น้ำแล้ว
นี่ น้ำสะอาดเพราะว่าเมื่อกี้น้ำฟรีได้เป็นน้ำ <laughs> เราก็เลยน้ำใหม่เลยจบ ว้าวคุณใครคะเนี่ยโอ้โหโอ้นี่เป็นบักแตงโมมาก คุณเอา
มีโอกาสดังนะคะเนี่ย
โอ้โหเข้าคือที่ได้ออกช่องยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของโรงเรียน ยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของโรงเรียนอยู่ตรงนี้แล้ว คือแบบ
ไม่น่าเจอเลยจริงๆอ่ะ Ong_ree เดี๋ยวเอาไปถ่ายตอนประชิมนะแล้วก็เทียบกับวันที่ไปโรงเรียน
ได้ โอ้โห
ยังต้องสคริปต์ไม่จบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน
กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง
จุ๊บจุ๊บ
ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
จุ๊บ เย้ คนลุก นั่นแหละถูกต้อง มือ พี่ครับ ตอนนี้เรามีน้ำแข็งแล้ว นี่ ช่ำๆสองถังไปเลย ขอบคุณครับ ให้นี่นะครับให้เครดิตร้านน้ำแข็งร้านนี้นะครับ นี่นี่ลุงคนนี้ยกน้ำแข็งให้ ครับ เรามีน้ำมีอุปกรณ์ครบแล้วทุกคน นี่แหละนี่แหละ
มันรอมันตรงมันจบระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งอาใจมาผู้สาวเฮาสิเขาเรียนหอ ลงไปในงานมาดังสถานสันหลังคาเฮือนพอนไอายสาว
สะดุ้งกันเลยทีเดียว น้ำอุ่น
น้ำอุ่น องลีข้างหลัง พอแล้วอ่ะ
โอ้ เล่นเองหนาวเอง
อย่ามันเปลืองน้ำมันเปลืองน้ำอย่าเล่นกันอีก
ไททัน vs องลี
คือมันเปลืองน้ำไงออง
ไม่คือ
ไม่
เรามีน้ำเยอะ
ไม่ใช่มันเปลือง
ยกที่หนึ่งเลย
เอาเล่นกับโอ้โห โอ้ยเกินไป
นี่แหละถูกต้อง โอ้โห มาเป็น โอ้โห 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 แรงเกิน แรงนะ ยังไม่จบ
คันนี้เหมือนเล่นแบบ
เล่นกันอยู่สองคันนี่แหละอะ มาได้แล้ว สอง น้ำอุ่น น้ำอุ่น อุ่นอุ่น น้ำอุ่น น้ำอุ่นมาก ตอนนี้เรามีน้ำแข็งแล้ว นี่ น้ำอุ่น น้ำอุ่น
ไม่อุ่นอะไรเลย
เล่นน้ำอุ่นไม่ได้ใส่น้ำแข็ง น้ำอุ่น เอามาใส่เยอะมาตักน้ำตักน้ำแล้ว น้ำอุ่นไม่ได้เย็นเลย
จะดังกว่าเพลงผม ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านพบกับ ต้อมเด็กสมบูรณ์ สงกรานต์ปีนี้แต้มไม่เล่น เล่นแต่ยา
น้ำไม่ได้เย็นขนาดนั้นโอ้โห Hello Hello Welcome to Thailand Welcome สวัสดีครับ โอ้โหโคตรขาว Welcome to Thailand ที่หนึ่ง
ครับพี่สวัสดีครับ
เนี่ยแฟนอีกแล้ว
โอ้ย
ใกล้เกินไป พี่เดินมาตั้งแต่พระประแดงไอ้เดินตั้งแต่
จริงจัง
เดินมาตั้งแต่บิ๊กซีมาประกอบเชื่อป่ะ
และดูขยัน
ถ่ายเขาอยู่อะ เราอย่าไปยอมเรา ไป อย่าไปยอมอย่าไปยอม
ข้าวเหนียวเพื่อน
แป๊บนึงข้าวเหนียวเปียก ข้าวเหนียวเพื่อนเปียก แป๊บเพื่อนหนูกินข้าวอยู่ เฮ้ยผู้ต่อสู้เราปืนหัก ผู้ต่อ ขอขันหน่อย เอาแบบไหน เย็นเย็น นี่ คือกลัวขันจะลอยไปด้วยไม่ใช่อะไรนะ ขอรดน้ำหน่อยครับ
ว้าว
เย็นๆอากาศเย็นๆนะครับพี่ตำรวจ
น้ำอุ่น
น้ำอุ่นๆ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 ครับ นี่โอ้โหพี่ตำรวจ ขอปะแป้งพี่ตำรวจนะครับ ครับ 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 อันนี้แหละ
อันนี้ของมาตรฐานเกิน
นี่แหละถูกต้อง โอ๊ย ไททันจัดการที่นู่นอ่ะ อุ้ย ชุบแป้งทอดไหม ขนาดนี้แล้วชุบแป้งทอดเลย มึงสั่งอะไร เอาไป นี่แหละแต่ถ้าถึงจุดของเราแล้วไป สนุกแล้วเนี่ยตรงเนี้ย ไปดีสู้สู้สู้ เย็นเย็นจ้าเย็นเย็นจ้า น้องกินไงไตตันเอาเดี๋ยวอองลีจากการกินนะ1 2 3ไปติดตาม YouTube ด้วยติดตาม YouTube ด้วย กับใคร ว้า ได้บุญละหนึ่ง น้ำอุ่นๆน้ำอุ่นๆ ไป ไปแล้ว กูโดนลุม เดี๋ยวตั้งตัวใหม่ก่อน แล้วไม่ไปช่วยกันล่ะ โอ้ บ๊ายบาย เฮ้ยออกยูทูบออกยูทูบ เอาล้างหน้าอยู่ เอาล้างอยู่โอ้ เอา โอ้ยกินไม่เป็น มันมาแล้วน้องมาแล้ว ใครกัน น้ำอุ่นๆน้ำอุ่นๆน้ำอุ่นนะนี่น้ำอุ่นมากเลยนะบอกตรงคือน้ำอุ่นมาก คือน้ำไม่ได้เย็นเลยคุณนะ ถูก น้ำอุ่นน้ำอุ่น อุ่นอุ่นอุ่น ไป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 ข้างหลังเนี่ยข้างหลัง น้ำอุ่นอยู่ อุ่น อุ่นอยู่ ใช่ ใช่อ้าวรู้ได้ไง เคยดูใช่ไหมของปีที่แล้ว ดูต่อนะดูต่อนะปีนี้ เจอ FC หนึ่งคือเจอ FC หนึ่งอะทุกคนคือ FC อ่ะ อ้าว FC ใคร อ้าว ใช่ Ong_ree ไหมแล้ว FC ใครโอเค อ้าวแล้วกูชื่ออะไร คนละ Ong_ree เนาะโอเคโอเคคนละ Ong_ree ไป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  วายผู้บ่าวสำน้อยถูกปะแป้ง น้ำอุ่นๆไม่มีความเย็นเลย คือน้ำไม่ได้มีความเย็นเลย จริงๆไม่รู้เหมือนกันว่าอุ่นแบบใด เรียวหน่อยเรียวหน่อย น้ำอุ่นๆเนี่ยนั่นแหละอุ่นตรงนี้แหละ
อันนี้ติดกล้องเลย
นี่ มันหมดอะไรจะเล่นแล้วเนาะคนเราเนี่ย เออ เลิศเลิศเลิศ
หนาวอ่ะโอ้ยอันนี้เกินไปก็เล่นคนอื่นหน่อย เออ เล่นคนอื่นหน่อย
ลืมตาไม่ขึ้น
เกิน
แค่นี้เอง <laughs> อย่าหวังว่าจะรอดค่ะ โอ๊ย บักไททัน
โอ้ย มันไม่มีน้ำล้าง
ใช่มันไม่มีน้ำล้างไง ล้างได้ไหมล้างได้ไหม
คือไม่มีน้ำสู้แล้ว
น้ำหมดเหมือนกัน โอ้ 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 สำหรับวันนี้นะครับก็จบไปแล้วกับสงกรานต์
วันไหลพระประแดง
ถูกต้องและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงท
โยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยเมื่อเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่